ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox อยู่ใน map Blox Fruits อีกแล้วนะครับเนาะและวันนี้นะครับก็คือจะมาแจกโค้ดตามเคยนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้มีโค้ดอัปเดตมาใหม่นะครับก็รีบมาด่วนๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดมานานนะครับเนาะเรียกได้ว่าอยากให้พี่อัปเดตโค้ดทั้งโค้ดเก่าและโค้ดใหม่นะครับเนาะวันนี้นะครับก็เลยแบบว่าจัดให้ตามคำขอเลยแล้วกันนะครับวันนี้นะครับก็คือมีทั้งโค้ดใหม่และโค้ดเก่าเลยนะครับมีโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเรียกได้ว่าโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี หกชั่วโมงนะครับโค้ดเงินอีกเป็นล้านเลยนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดเงินเป็นล้านต้องได้ทำนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะทำมาให้แล้วกันนะครับส่วนในนี้มีโค้ดเงินแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของโค้ดที่แบบว่าทุกคนนะครับเนาะอยากได้ก็คือโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี โค้ด Restack นะครับแล้วก็โค้ดเงินเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่ารวบรวมโค้ดทั้งหมดที่มีแล้วกันนะครับทุกคนก็คือโค้ดทั้งหมดที่มีในเกมและ map Blox Fruits นะครับจะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่า อยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับทุกคนก็คือคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าคลิปนี้นะครับเนาะทุกคนจะได้โค้ดไปแบบเต็มๆแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าได้โค้ดไปแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่หน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับทุกคนคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะมาทุกคนเรามาเริ่มแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะโค้ดวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมีเยอะนะครับเนาะแต่พี่จะใส่ให้เร็วแล้วกันนะครับทุกคนย้ำนะครับว่าโค้ดเยอะจัดเลยนะครับเนาะโค้ดแรกก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับได้มาเป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คืออันนี้แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับทุกคนแล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้านโค้ดตัวนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่ใส่ให้ดูแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นโค้ดบิ๊กนิวนะครับเนาะก็ยังใช้ได้นะครับทุกคนก็ใส่ไปได้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าใช้ได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะเมื่อใส่ไปแล้วนะครับเราจะได้ในส่วนของโค้ดตรงนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็จะได้แบบนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันจะเป็นชื่อสีแดงประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นป่าวประกาศอะไรประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือสำหรับเรื่องโค้ดนะครับรับประกันนะครับว่าวันนี้มีเยอะแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จัดไปตามคำขอแน่นอนนะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าแต่ละโค้ดคัดสรรมาอย่างดีครับเนาะก็คืออันนี้เป็นโค้ดเงินนะครับเนาะได้แค่หนึ่งเบลีเท่านั้นนะครับทุกคนสำหรับโค้ดเงินตัวนี้นะครับรับประกันนะครับเนาะว่า ได้แค่หนึ่งเบลลี่นะครับเนาะคนไหนอยากได้หนึ่งเบลลี่ก็ไปใส่ได้เลยนะครับถ้าอยากได้สองเบลลี่ต้องเป็นโค้ดนี้เลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าโค้ดนี้นะครับก็ได้เป็นสองเบลลี่นะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็คือโค้ดตัวนี้นะครับก็คือเป็นโค้ดที่แบบว่าหลายๆคนอยากได้นะครับเนาะก็คือเป็นโค้ดศูนย์เบลีนะครับเอาไว้ไปแกล้งเพื่อนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับก็คือยังมีอีกนะครับทุกคนนี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้ใส่ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับเป็นโค้ด restack นะครับเรียกได้ว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะเราสามารถไป restack ตรงไหนอะไรยังไงก็ได้นะครับเพราะว่าเราจะได้มานะครับแล้วโค้ดตัวนี้ก็เป็นโค้ด restack เหมือนกันนะครับทุกคนก็ได้ไปสองโค้ดแบบติดๆเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้ก็เป็นทางด้านโค้ด restack เหมือนกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับตอนนี้ได้มาสองอันแล้วนะครับก็เรียบร้อยนะครับเนาะเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับก็ได้มาสองอันประมาณนี้นะครับทุกคนและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า ยังไม่หมดเท่านี้แน่นอนนะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับโค้ด restack ยังเหลืออีกหนึ่งโค้ดนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นสามโค้ดพอดีเลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับโค้ด restack นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาสามอันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าโค้ด restack นะครับเนาะก็ได้มาเยอะจะจัดเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของโค้ด restack นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พีนะครับก็ได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเราจะไปต่อโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี แบบยาวๆเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็โค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนนี่เลยนะครับได้มาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็ใส่ไปได้ต่อเลยนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันนะครับทุกคนก็ ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะได้มาหนึ่งชั่วโมงกับสิบเจ็ดนาทีนะครับอาจจะเร็วนิดนึงนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าโค้ดมันเยอะเกินนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใส่ไม่ทันนะครับถ้าใส่ไม่ทันนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับถ้าใส่ไม่ทันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าใส่ไม่ทันก็หยุดวิดีโอนะครับเนาะหรือว่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใส่โค้ดไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องฝากกันด้วยแล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับรับประกันได้เลยนะครับว่าแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็ใช้ได้จริงใช้ได้จริงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ใช้ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะโค้ดตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะครับแล้วก็ นี่เลยนะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะดังจะเต็มนะครับทุกคนนี่เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็ใช้ได้มันเคยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับยังมีอีกนะครับทุกคนก็คือโค้ดตัวนี้นะครับก็ใช้ได้นะครับเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้เราได้มาสามชั่วโมงนะครับสี่ชั่วโมงแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่า โค้ดวันนี้นะครับมีเหยียบห้าชั่วโมงแน่นอนนะครับนี่นะครับก็คือได้มาสี่ชั่วโมงกับสามสิบห้านาทีแล้วนะครับแล้วก็โค้ดตัวนี้ก็ใส่ไปได้เลยนะครับได้มาสี่ชั่วโมงกับห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็ได้มาห้าชั่วโมงกับยี่สิบห้านาทีนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าโค้ดทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็มาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากได้นะครับก็จะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเป็นโค้ดทั้งหมดเลยนะครับที่มีนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็เรียกได้ว่ามีทั้งหมดในเกมแล้วนะครับเนาะที่พี่เอามาให้วันนี้นะครับถ้าคนไหนชอบนะครับหรือว่าอยากได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับก็คือเข้ามาแล้วเอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับรับประกันว่าใส่ได้ทุกโค้ดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนก็ไม่ต้องเสียตังค์สบับไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับที่พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบาย